สวัสดีค่ะ ต้องใส่หัวหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นอ่าเป็น character ของคุณสายันสัญญานะคะ อาจจะไม่เหมือนหน่อยเพราะใส่หัวแล้วมันก็ดู ก็เป็นนักร้องอีกคนหนึ่งที่ชอบแต่คุณสายันสัญญาเนี่ยเสียงท่านจะแหบๆนะคะ แต่ที่แม่นิดชอบแล้วก็ที่ทำให้ได้คะแนน สิบเก้าจาก ยี่สิบ เนี่ยก็เป็นนักร้องชายในดวงใจนะคะ คุณยอดรักสลักใจนะคะ วันนี้แม่นิดเอาเพลงที่ไม่ได้ร้องเพลงหน้าชั้นหรอก อันนี้จะเป็นชวนน้องแต่งงาน เพราะเพลงหน้าชั้นที่ร้องคือ สามสิบ ยังเจ๋านะคะ แต่มันเลย สามสิบ แล้ว เอาชวนน้องแต่งงานดีกว่า บางทีใครๆที่เอ่อเป็นสาวโสดและหนุ่มโสดอยู่นะคะ ยังไม่ได้แต่งงานก็พอมาฟังเพลงนี้อาจจะอยากแต่งงานก็ได้นะคะ เพราะเนื่องจากว่าพอตายไปแล้วยมบาลถามว่า เอ่ออายุเท่าไหร่เป็นโสดหรือว่าขึ้นคานแหมตอบยมบาลไม่ได้อายนะคะ แต่ไม่ต้องไปอายมันค่ะ จะโสดหรือขึ้นคานก็ช่างมันเถอะนะคะ เรามาร้องกันสนุกสนุกกับชวนน้องแต่งงานของคุณยอดรักสลักใจ ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะครองโสดความสาวให้หนาวใจ ไว้คอยใครเล่านา เปรียวก็แก่เกินการ มันเหลือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียงมองและไม้ตาตอนไว้ชลาหย่อนยาน แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมบาลไม่สงสาร อดขึ้นสวรรค์เลยหนอ ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือเธอต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอ มาเถิดน้องมาแต่งงานกัน ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะครองโสดความเศร้าให้หนาวใจ ไว้คอยใครเรานา ประเดี๋ยวก็แก่เกินการ มันเหลือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียงมองไม่ไม้ตา ตอนวัยชราหย่อนยาน แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมมาบาล ไม่สงสาร อดขึ้นสวรรค์เลยหนอ ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือเธอต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้อมาแต่งงานกัน ขอบคุณค่ะ ก็ ถ้าชอบนะคะก็กดติดตามนะคะ ถ้าเป็นภาษาเยอรมันก็ Abonnement นะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้แม่นิดด้วยนะคะ เพราะว่า <laughs> กระโดดขึ้นคีย์สนุกสนานเฮฮานะคะ เพลงอมตะนะคะ ขอทานประทานอภัยนะคะ ถ้าเกิดร้องดีหรือไม่ดีสำหรับเจ้าของเพลงคุณยอดรักสลักใจนะคะ อันนี้เป็นเพลงที่อยู่ในดวงใจไม่เป็นคนร้องเพลงขี่กันขี่มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอบคุณค่ะที่เข้าชมนะคะเพลงอมตะที่อยู่ในใจของเราภาษาสวยๆของ เพลงลูกทุ่งไทยยังมีอีกเยอะนะคะ ถ้ายังไงก็หันกลับมาฟังกันนิดนึงนะคะ และคนที่แต่งเพลงใหม่ๆก็ใช้ภาษาไทยให้สวยงามอย่างเงี้ยรับรองว่าเพลงเป็นอมตะร้อยปีก็ไม่มีวันหมดนะคะ สวัสดีค่ะ